นี่คือตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ คุณฝ้ายใช้เท้าแต่งหน้านะคะอันนี้ครูก็ไปเจอเขามาใน TikTok นะคะ แล้วครูเห็นคลิปคลิปหนึ่งของเขาค่ะ แล้วครูประทับใจมาก เขาแบบตอบคำถามว่า เขาจะมาเล่าให้ฟังนะว่าทำไมเขาถึงไม่มีแขนเนี่ยร่างกายเขาเป็นยังไง แล้วน้ำเสียงเขาคือแบบยิ้มแย้มอะคุณ แล้วเขาก็พูดจาด้วยความแบบว่าเนี่ยฉันมีความสุขมากนี่คือแบบเหมือนขอบคุณเขามากอะไรเงี้ยเขาไม่ได้คิดว่าร่างกายของเขามันเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตค่ะ และนี่นะทำให้ครูรู้สึกว่าเอ้ยครูอยากเอามาแชร์ทุกคนค่ะ เพื่อให้เกิด แรงบันดาลใจนะ เพราะหลายคนนะแบบมีทุกอย่างครบถ้วน แล้วก็ชอบเป็นคนแบบว่าท้อแท้ง่าย รู้สึกหดหู่ผิดหวังเศร้า ดูถูกตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ และนี่คือเคสตัวอย่างนะคะของคุณฝ้ายเขาใช้เท้าแต่งหน้าและเขาประสบความสำเร็จในการที่เป็นแบบการแต่งหน้าของเขาเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาเลือกที่จะมองไม่ว่าจะเป็นวิกฤตหรืออุปสรรคหรืออะไรต่างๆ ที่เขาประสบพบเจอค่ะ มองให้มันเป็นโอกาสค่ะ มองว่าถ้าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นโดยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นความตั้งใจของอะไรบางอย่างค่ะ นั่นนะคะ คุณจะ ให้ความหมายกับมันว่ายังไงค่ะ เหมือนเวลาที่คุณอยู่กับชีวิตตัวคุณเองทุกวันนี้ค่ะ คุณมองตัวเองว่ายังไง คุณตีค่า คุณให้ค่าตัวเองว่ายังไงค่ะ คุณฝ้ายเขานี่ค่ะ คุณลองอ่านดูเขาบอกว่าใช้เท้าแต่งหน้ารู้สึกรักตัวเองมากๆ คนอะไรแต่งหน้าก็สวย ร่างกายไม่ใช่อุปสรรคในการแต่งหน้าของตัวฝ้ายเลย คือนี่ค่ะ คือคนที่เขามองโลกในแง่ดี คือคนที่เขาประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาเนี่ยมีชุดความคิดมี mindset ที่สามารถที่จะแปลงอุปสรรคและเหตุการณ์ต่างๆ ที่เขาพบเจอมาเป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ พลิกมุมมองเขาให้คุณค่ากับตัวเองว่าฉันรักตัวเองมาก และฉันจะทำสิ่งที่มันให้คุณค่ากับผู้อื่น นี่คือสิ่งที่ครูอยากเอามาเพื่อเป็นตัวอย่างนะคะว่าคุณฝ้ายเนี่ยค่ะ ให้ทุกคนเนี่ยนะเป็นแรงบันดาลใจหากวันนี้คุณท้อแท้ หากวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังดูถูกตัวเองอยู่ว่าฉันไม่มีศักยภาพ ฉันดีไม่พอฉันเกิดมาเป็นใครก็ไม่รู้บนโลกใบนี้ ครูอยากให้คุณยกเลิกความคิดนั้นแล้วมองคุณฝ้ายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณนะคะ ถ้าคุณสนใจอาหารสมอง 2 นาทีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ